เดี๋ยวเราไปที่ท่าชนะกันก่อนนะไปคุยกับท่านนายอำเภอก่อนนะครับท่านวิโรจน์เดชเกลี้ยงนะครับท่านนายอำเภอครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะท่านนายอำเภอคะ
ครับ ครับสวัสดีครับคุณถนอมคุณผลครับผมวิโรจน์เดชเกลี้ยงในอำเภอ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับท่านครับท่าชนะถึงตอนนี้แล้วเนี่ยน้ำท่วมมากี่วันแล้วครับท่านครับ
ท่าชนะครับ น้ำท่วมเข้าตลาดข้าวเศรษฐกิจเมื่อวานตอนช่วงเช้านะครับซึ่งขณะนี้น้ำในเขตเศรษฐกิจทั้งหมดได้ลดระดับเป็นปกติแล้วนะครับ
ค่ะ
รอเรื่องการทำความสะอาดในพื้นที่แต่น้ำที่ ลดจากเขตเทศบาลทั้งหมดจะไปรวมอยู่ในเขตพื้นที่หมู่หนึ่งหมู่สองตำบลประสงค์และก็ตำบลหมู่แปดตำบลวัง เพื่อระบายลงสู่ทะเลนะครับแต่เนื่องจากสถานการณ์ขณะนี้ช่วงเช้า จะมีน้ำทะเลหนุนค่อนข้างสูงนะครับทำให้การระบายน้ำค่อนข้างจะล่าช้านิดหนึ่งครับซึ่งคาดว่าถ้าฝนไม่ตกเพิ่มเติมนะครับ
ครับ
เราพยายามที่จะทั้งผลักดันน้ำแล้วก็สูบน้ำที่คลองท่าม่วง นะครับคาดว่าสักประมาณสักสองวันในพื้นที่ของหมู่หนึ่งหมู่สองตำบลประสงค์และหมู่แปดตำบลวังรถน่าจะเข้าได้ สัญจรได้ปกติครับผม
ค่ะที่ท่านเอ่อนายอำเภอได้บอกไปว่าเขตเศรษฐกิจนี่คือในส่วนของตำบลประสงค์แล้วก็ตำบลวังสองส่วนใช่ไหมคะ
ใน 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 ไม่ใช่ครับในเขตเศรษฐกิจคือในเทศบาลตำบลท่าชนะครับหมู่ที่สี่ครับ
ค่ะ
บริเวณศูนย์ราชการทั้งหมดน้ำท่วมเมื่อวาน ถึงเอวครับ
อืมในตัวอำเภอเมือง
อืม ประมาณกี่เซนได้อะคะ
ประมาณ แปดสิบถึงร้อยเซนแหละเลยครับผมเมื่อวาน
โอ้โหแต่ตอนนี้คือรถปกติแล้ว
ครับปกติแล้วครับ
ค่ะ
เป็นฝนที่ตกลงมาในพื้นที่ตรงนั้นหรือว่าน้ำที่ไหลหลากมาจากทางภูเขาอะครับ
เอ่อน้ำส่วนหนึ่งไหลมาจากภูเขาจาก เขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกรงครับลงมาทาง หมู่ที่เก้าบ้านอินทรีทองตำบลคลองพาไหลลงมาสู่คลองท่ากระจายเพื่อไหลลงสู่ทะเล แต่เนื่องจากน้ำในท่อกระจายมันมากเกินที่จะรับได้น้ำเลยเอ่อเข้าเขตเศรษฐกิจของท่าชนะนะครับ
ครับ แสดงว่ามีคลองที่จะออกทะเลเนี่ยคลองท่าม่วงกับคลองท่ากระจายนี่คือคือคลองที่ออกทะเลหรือเปล่าครับท่านนะ
ครับ คือจุดหลักนะจะออกคลองท่ากระจายครับ
ท่ากระจายทีนี้มันก็รับไม่ไหวมันก็ล้นฝั่งก็ท่วมใน
ครับผม ใช่ครับ
เขตพื้นที่เทศบาลของของท่าชนะ
จะ ครับผมใช่ครับ
อืม
ท่านนายอำเภอคะมีคำเตือนออกมาจากกรมชลประทานนะคะบอกว่าเอ่อวันที่ ยี่สิบหก ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะคะคือเริ่มพรุ่งนี้ค่ะ เอ่อควรจะเฝ้าระวังในเรื่องของอ่าน้ำน้ำหลากแล้วก็ดินถล่มตรงนี้เราเตรียมพร้อมอย่างไรบ้างคะ
เราก็ได้แจ้งประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนเฝ้าระวังและก็ติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้ผมคิดว่าของทั้งหมดที่ยกขึ้นที่สูงยังไม่ควรที่จะยกลงมาข้างล่างเด็ดขาดนะครับเพราะขณะนี้ท้องฟ้ากำลังมืดครึ้มทีเดียวครับ ก็ทุกคนคงต้องติดตามเรื่องสถานการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาและปภเป็นหลักนะครับขณะนี้ซึ่งเราได้แจ้งทาง
ครับ
สื่อสารต่างๆทั้งสื่อออนไลน์ทั้งไลน์กลุ่มไลน์ของหมู่บ้านต่างๆเรียบร้อยครับผม
ค่ะเอ่อจากทางจังหวัดเนี่ยค่ะเรามีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการเร่งระบายน้ำออกอย่างไรบ้างคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องสูบน้ำก็ดีหรือว่าเครื่องผลักดันน้ำอะค่ะ
ครับขณะนี้ทั้งชลประทานก็ดีทั้ง สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ดีนะครับได้ ทั้งสูบน้ำทิ้งทั้งระบายน้ำแต่ช่วงเช้าเนี่ย ต้องปิดประตูน้ำเนื่องจากน้ำทะเลหนุนนะครับก็ใช้สูบอย่างเดียวช่วงเช้านะครับเพราะช่วงบ่าย น้ำทะเลจะลงเราก็เปิดประตูบะเปิดประตูระบายน้ำแล้วก็ใช้เครื่องผลักดันน้ำด้วยครับ
ค่ะในกรณีที่วันนี้เนี่ยถือว่าสถานการณ์เริ่มเข้าสู่สภาวะปกติแล้วน้ำลดลงจากที่ท่านได้บอกไปเมื่อสักครู่ว่าน้ำขึ้นสูง แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตรเมื่อวานนี้นะคะ
ครับผมครับ
หากไม่มีฝนลงมาเติมเต็มมากขึ้นแต่ถ้ากรณีถ้ามีฝนลงมาเติมมากขึ้นเนี่ยค่ะเรามีแผนรองรับระยะยาวอย่างไรบ้างคะ
เอ่อระยะยาวที่ ที่โครงการที่มาสำรวจออกแบบก็มีเรื่องของการสร้างเขื่อนกั้นบริเวณที่น้ำหลากทั้งสองฝั่งของคลองท่ากระจายนะครับซึ่งถ้าบล็อกน้ำตัวนั้นได้ปัญหาในเขตเศรษฐกิจของเทศบาลของศูนย์ราชการตรงนี้ก็น่าจะแก้ไขปัญหาไปได้ครับ
ก็คือเป็น
อืม
ซึ่ง
เป็นผนังกั้นน้ำทั้งสองฝั่ง
ครับผมขณะนี้ได้มีการออกแบบรับฟังความคิดเห็นไปสองสามรอบแล้วครับ
อืมครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สองในรอบหนึ่งเดือนก็ว่าได้ที่น้ำท่วมแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
หวั่นวิตกรอบสามจะมาไหมคะ
มันมีโอกาสที่เป็นไปได้นะครับรอบสามเพราะขณะนี้ท้องฟ้าเพราะพื้นที่ทั้งหมดมันชุ่มน้ำแล้วตกมาเท่าไหร่มันก็ต้องไหลลงที่ต่ำทั้งหมดแล้วขณะนี้นะครับไม่ได้ลงพื้นดินแล้วนะครับมันน่าจะมีโอกาสแต่ว่าความการระบายน้ำของคลองมันน่าจะสะดวกขึ้นเนื่องจากครั้งที่ผ่านมาครั้งที่หนึ่งเนี่ย
อืม ค่ะ
ทำให้วัชพืชต่างๆเศษกิ่งไม้วัสดุต่างๆได้ ออกไปค่อนข้างจะเยอะนะครับการระบายน้ำค่อนข้างจะสะดวกขึ้นครับ
ครับแล้วก็ฟังดูก็เหมือนกับคลื่นลมแรงน้ำทะเลหนุนก็ทำให้การระบายออกไปทาง คลองท่ากระจายนี่ก็ลำบากไปด้วยเหมือนกันถ้าอย่างนั้น
ครับผมครับผม
อืม
ค่ะ
ถนนถนนแล้วครับท่านครับสัญจรเส้นสายหลักเพชรเกษมขึ้นชุมพรลงไปทางสุราษฎร์เป็นไงบ้างครับท่านสัญจรได้ปกติไหมครับ
ถนนยังใช้ได้ปกติครับไม่มีน้ำท่วมขังครับขณะนี้นะครับ
ครับเพราะงั้นก็ถ้าดูสภาพล่าสุดนะครับฝนก็ ตกได้ตลอดเวลาแต่ว่าที่ท่วมอยู่เมื่อวานถึงเอวเนี่ยตอนนี้ก็ คลี่คลายลงไปแล้วนะครับท่านครับพี่น้องก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วมีอะไรความเสียหายเกิดขึ้นบ้างไหมครับกับบ้านเรือนชาวบ้านได้เตือนก่อนไหมท่านยกเข้ายกของทันไหมครับเมื่อวานเนี่ยครับ
ครับผม ทันครับเมื่อพวกเราได้ได้ได้แจ้งเตือนไปล่วงหน้าแล้วครับแล้วก็ประสบการณ์จากครั้งเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาซึ่งครั้งนี้จะมากกว่าครั้งวันที่ สิบสาม นะครับเราก็ได้แจ้งเตือนพี่น้องไปแล้วแหละครับ ก็ไม่มีปัญหาส่วนปัญหาที่ได้รับความเสียหายคือถนนนะครับ ซึ่งเป็นถนนลูกรังในเขตพื้นที่ โซนทิศตะวันตกนะครับซึ่งเป็นน้ำที่น้ำบ่าไหลหลากนะครับทำให้ถนนบางช่วงถูกกัดเซาะเสียหายไป ก็ขณะนี้ทาง เราได้สั่งให้ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเร่งสำรวจความเสียหายเพื่อจะ ได้ของงบประมาณในการซ่อมแซมในโอกาสต่อไปนะครับ
ครับ
ค่ะ
เอาละครับก็เป็นการตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดนะครับขอบพระคุณท่านนายอำเภอนะครับสวัสดีครับ
นอกค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ